จะเป็นเท่าไหร่นะ แม่อะไรอะ
ไหนครับ
ยกขึ้นมากี่นิ้ว
อันไหนลูก
ยกขึ้นมากี่นิ้ว
อะไรครับ
เนี่ยหมายถึงตัวเลขอะยกขึ้นมากี่นิ้ว
ข้อไหนลูก
เฮ้ยตัวนี้ ข้อนี้
ข้อสี่
ข้อสี่
อะไรข้างหน้าน่ะบอกแม่สิคะ บอกแม่สิครับ
อันนี้ข้างหลังอันนี้ข้างหน้าใช่ไหม
นี่ครับข้อเนี้ย5บวก3เป็นเท่าไหร่ลูก
5 บวก 3เป็น ยกขึ้นมา
นับไปสิห้า
5 6
นับมือขึ้นมา5นิ้วลูกแล้วก็บวกไปอีกสาม
5 5แล้ว6 7 8 9 10 10
ไม่ใช่
นะ
ห้ายกขึ้นมาห้าแล้วก็บวกอีกสามยกขึ้นมาสามลูก
บวก 3
นับซิเป็นเท่าไหร่ นับรวมกันครับ
นับรวมกัน5 5แล้ว6ใช่ไหม
ครับ
5 6 7
ไม่ใช่เนี่ยห้าแล้วหนูก็นับตรงนี้ต่อสี่ห้าแล้วก็อะไร
6 7 8
เป็นเท่าไหร่ครับ
8
ครับ
10เอา10ไว้ในใจใช่ไหม
ใช่ครับ
10ไว้ในใจยกขึ้นมา3
ยกขึ้นมาเลขสามมาเลขห้า
เลข3กับเลข5
ไม่ใช่ยกขึ้นมาอีกห้า
ยกขึ้นมาอีก
10ไว้ในใจ
10ไว้ในใจแล้วยกขึ้นมา
ห้า
5
แม่จ๋ากด
สิบแล้วอะไรต่อลูก
10แล้ว11ใช่ไหม
อ่าใช่ครับ
แม่จ๋ากด
12 3 14 15
เท่ากับเท่าไหร่ครับ
15ครับ
ต้อง
กดได้แล้ว
สิบสองบวกสี่เป็นเท่าไหร่ลูก12ไว้ในใจ
12ไว้ในใจ
บวกอีกสี่ยกขึ้นมาอีกสี่ลูก12แล้วอะไรต่อ
12แล้ว
13
13 14 15 16 16
ต้องครับ
แค่บวกเลขง่ายๆเองอะ
15ครับเก่งมากลูก
10 15ไว้ในใจยกขึ้นมา5นิ้ว
15แล้วอะไรต่อลูก
นับต่อไป15แล้วก็16ใช่ไหม
ใช่ครับ
16 17 18 19 20อุ้ย20อ่ะ
เสร็จยังครับ
หมดแหละ เสร็จแล้วครับ
โอ้เก่งมากตบมือหน่อย ไหว้หนังสือด้วยลูกกราบหนังสือด้วย เรียนเก่ง